ไม่เคยเรียนพวกนี้มาเลย พูดได้คำเดียวว่ารีบๆทำ พอต้องสู้จริงๆเราก็พร้อมสู้ได้เลย พอร์ตมันก็คือเหมือนแบบตัวแทนของเราเลย สวัสดีครับ ชื่อนัทเสรีรัตน์ชื่อเล่นชื่อทีครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่อินด้าปีหนึ่งครับ โหตอนแรกมาเรียนแบบ skill เราแทบไม่มีเลยอะเหมือนวาดรูปก็ไม่ได้วาดได้ขนาดนั้น AI คือศูนย์ Photoshop ศูนย์ Rhino SketchUp ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักโปรแกรมนี้เลยอะไรเงี้ย เราแบบใช้พวก AI อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอะไม่รู้เลยว่าแบบในอนาคตเราทำออร์ตจริงๆที่เป็นรูปเล่มเหมือนที่เราเห็นรุ่นพี่ทำมา เราจะทำยังไง โอ้หลายอย่าง
อืมไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> หลายอย่างอยู่แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบบ skill ทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นมา มันแบบมันใช้เวลานานนะกว่ามันจะขึ้นมาถึงแบบที่ปัจจุบันเรามีอะไรเงี้ยอย่างแบบ
อืม
AI อย่างเงี้ยอย่างสมัยก่อนก็ใช้ไม่เป็นเลยแบบศูนย์ตอนนี้เหมือนแบบ
อืม
shortcut อะไรเงี้ยก็ใช้เป็นเกือบจะทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ที่รู้สึกว่าเราใช้เป็นถึงขนาดที่ว่าเหมือนถ้าเราเห็นงานใครอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราสามารถทำให้งานเราอะคล้ายๆงานเขาได้โดยใช้ AI เหมือนแบบ
อืม
เราเห็นแบบ reference จากอันเนี้ยเราสามารถทำงานให้คล้ายเขาได้มากขึ้นเลย
อืม